ถ้าโบเอาภาพใส่ชุดกระโปรงโทนสีชมพูลงไอจีจะไปจับมือสิบใบ ว่ายค่ะ คือแบบอ่าทำใจไม่ได้จริงๆ คืออยากจะบอกว่าแบบตอนก่อนเข้าวงทุกคนไปเลื่อนดูภาพดิฉันได้ คือตอนนั้นอะอายุแบบว่า ก็ไม่ได้จากนี้ก็คือผ่านมาหนึ่งปีเนาะ ตอนนั้นก็ก่อนที่จะแบบว่าก่อนที่จะเดบิวต์อะก็คือเหมือนพอเราโป้ไม่ได้ติดตาม บี เอ็น เค มาก่อน แล้วก็แบบภาพจากคนที่ข้างนอกเห็นที่แบบไม่ได้ติดตาม บี เอ็น เค ก็จะแบบว่า เออจะเป็นภาพที่แบบโอ้ยน่ารักคุกกี้นู่นนี่ใสๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเหมือนแบบพอเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าแบบตัวตนของเราอ่ะ คือเราต้องเป็นยังไง เราต้องเป็นตัวเองเหรอหรือเราต้องแบบทำยังไง เข้ามาวงตอนแรกๆก็คือแบบว่าใส่กระโปรงจ้า กระโปรงแบบกระโปรงหวานทั้งที่แบบว่าเมื่อก่อนตั้งแต่เด็กคือแบบไม่ใส่อ่ะ ถึงใส่ก็ไม่ได้แบบใส่แต่งานสำคัญอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าทำตัวแบบว่ามุ้งมิ้งน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าแบบโคตรเหนื่อยเลยทุกคนตอนนั้นอยากจะบอกแบบเหนื่อยมากที่แบบพยายามเป็นใครอยู่ก็ไม่รู้ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ชอบอะไรแบบนั้นน่ะทั้งที่แบบว่าโอ้โหใส่กระโปรงให้ตายเถอะต้องแบบว่า เออ แล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอแบบว่า เริ่มพอเริ่มเข้ามาแล้วก็แบบพอเริ่มรู้จักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ ปีโป้มีแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์คะตอนนี้ชาร์จอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ ก็พอเริ่มรู้จักตัวเองแล้วก็รู้ว่าแบบ เออ เรามาที่นี่ถ้าเกิดว่ามันต้องอยู่ไปอีกนานนะ ถ้าเราจะรอดูนะ อะไร เอ่อ บอกเลยว่าไม่ต้องทำตัวฮีหัวอโนเนะอย่าเอาญี่ปุ่นเทียบใช่ไหมใช่ไหม แล้วแบบว่า อืม ทุกคนก็จะรู้ว่าแบบเราพยายามเป็นใครแล้วมันเหนื่อยมากๆ คือรู้สึกว่าแบบเราอยู่ที่นี่ไปอีกแบบว่า เอ่อหกหกปีนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า เอ่อเอาพูดต่อเนาะ แล้วก็เหมือนแบบว่า เราอยู่ไปอีกหกปี แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบเสแสร้งทำแบบนี้ตลอดเวลา มันก็แบบเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆแน่ๆเลย แล้วเราก็ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ แล้วก็คิดว่า ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นตัวเองอะถึงแม้ว่าเราอาจอาจจะไม่ได้ใช่ type ของวงขนาดนั้นที่แบบว่า อุ้ยคนมาดูแล้วแบบน่ารักจังเลย อะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้แบบว่ามีคนชอบเยอะอะไรอย่างงี้ แต่ก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นตัวเองอะคนที่รักเราจริงอะก็ต้อง รักที่เราเป็นเรา รักที่โป้เป็นโป้แบบนี้ ก็เลยแบบว่า เอ้ย ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า เอ้ย เห็นเด็กที่แบบว่าสติไม่ค่อยเต็มแบบหนูแบบว่า เออ อย่างนี้ด้วย นี่ก็ ก็เลยแบบว่า เออ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเป็นตัวเอง แล้วก็แบบว่าถ้าเกิดใครรักเราก็ต้องรักจากที่เราเป็นเราเนี่ยแหละ ดีที่สุด ยา ใช่ไหมล่ะเขินเลยอ่ะ อืม ทุกคน